แต้มแรกครับ นี่ของวันนะครับ อันนี้เป็นนกหน้านวลครับพี่น้องครับ นกปรอทหน้านวลนะครับ เสียงร้องเพราะๆนะครับ ติดเชลยแล้วหนึ่งครับพี่น้อง จ๊ะเอ๋ ที่รักของฉัน เดี๋ยวผมกะสิไปเลี้ยงครับ ตัวนี้ก็เสียงดีครับ เสียงกลางๆนะครับ ออกกลางๆ สู้นกต่อดีแฮงครับ แต่บ่ได้ถ่ายตั้งกล้องไว้ให้พี่น้องครับ ก็เลยบ่ได้เบิ่งกันว่าเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าเสียงก็โอเคอยู่นะครับ เห็นเพิ่นมาฮ้องอยู่แถวๆบ้านนะครับ ได้ยินเสียงก็เลยเอาออกมาไว้อยู่ในป่าพะยูงเฮานะครับ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งตัวสำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับ มันๆ มันๆนะครับ สวยๆครับพี่น้องครับ นี่เชลยเฮา รูปทรงดีครับ ปากสวยนะครับ ตาสดใสดีครับ มาลุ้นกันอีกทีครับ สิกินเหงื่อย่ามใดนะครับ พี่น้องครับ อาจจะ 2-3 วันนะครับ การเลี้ยงก็คือเอาหัวอาหารใส่ไว้ในกรงให้เลยนะครับ พี่น้องครับ ผมก็ใส่กรงใส่น้ำหากระบอกให้อย่างดีครับพี่น้องครับ ก็จะปล่อยเขาลงไปอยู่ในนี่นะครับ โดยเอาอาหารช่วงแรกๆก็จะมีผลไม้ก่อนนะครับ มีกล้วย มีมะละกอนะครับ ผลไม้ต่างๆก็ใส่ไว้ในหั้นเลยนะครับ ให้เพิ่นกินประมาณ 2-3 วันนะครับ เพิ่นก็จะไปตอดหัวอาหารนะครับ ตอดน้ำกินหัวอาหารไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ เลี้ยงไปเป็นนกต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเสียงเพิ่นดีนะครับพี่น้องครับ ถ้าเสียงบ่ดีหรือว่าเสียงเล็กเกินไป ก็อาจจะปล่อยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ ไป นี่ ขึ้นคอนพี่น้องครับ นี่ ใหม่ๆครับ อาจจะตื่นได้เล็กน้อยนะครับ โอเค